เริ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวจะคุยกันเรื่อง เอ่อ ไฟ แล้วก็ iPad นะอ่ะเอาไฟก่อนนะครับ สั้นๆ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ไฟดวงนี้เนี่ยพี่หาว เห็นของ Camera Maker แล้วก็แชร์ไปนะครับ แล้วก็อยากจะมาเปรียบเทียบกับหลายๆ อันนะครับพี่หาวมี Aperture นะครับ มี Night Photo อ่า ก็ ดูดวงนี้อีกดวงหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยมันดีแล้วมันก็ดวงเล็กจิ๋วเดียวนะครับ ขนาดมันเท่าไหร่รู้ไหมลองดูไหมว่าขนาดมันเท่าไหร่ ขนาดมันเท่านี้เอง แป๊ว <laughs> เล็กมากเลยเห็นป่ะ เล็กจิ๋วเลยอ่ะ เท่า iPhone อ่ะ ไฟอ่ะมันเท่า iPhone นะครับ เนี่ยถ้าเทียบกับเนี้ย เนี่ยเนี่ยคือไอตัวไฟเดี๋ยวพี่หาเอามือไปทาบไปดูนะ ว่าไฟมันขนาดไซส์มันขนาดไหน นี่คือมือพี่หาวนะ เห็นป่ะ เนี่ย คือไฟมันขนาดนี้เองอ่ะ โอ้โห แบบว่า เล็ก แล้วก็เบา มาก เนี่ยไซส์มัน อืม กดหัวใจสิครับ รออะไร เนาะกดหัวใจสิ <laughs> รออะไร แล้วก็ไฟตัวนี้นะครับ มัน มันให้ไฟที่แรงมาก แรงมาก ปรับละเอียดได้ด้วยนะครับ คือปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย ถึงมันจะแรงแต่ถ้ามัน มันปรับได้แบบละเอียดตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ย มันก็โอเคนะครับ ไม่ใช่แบบเริ่มมาแล้วก็กระโดดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นไม่โอเคนะครับ ทีนี้ อ่ะ มาดูรูปต่อไปนะ นี่ขนาดเท่า iPhone นะ ใหญ่ๆเนี่ย เนี่ยครับ งานดีมาก งานดีมาก ตัวถังเนี่ยทำเป็นเหมือนลายคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็งานดีนะ แอล อี ดี อะไรเงี้ย ชัดเจนสวยงาม ปุ่มเปิดปิดนี่ โอ้โห คลาสสิกเล็กนิดนึงนะ แล้วก็ไอตัวเสียบไฟนี่คือนิดเดียวเอง ไม่น่าเชื่อว่ามันจะให้ไฟแรงขนาดนี้นะ นี่ตัวเสียบไฟส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าปลั๊กเหมือนพวกแบบว่า Canon นะ แต่นี่มันไม่ใช่ ไอ้ไอ้ที่แบบเป็นรูๆเยอะๆ แต่นี่มันเล็กนิดเดียวเอง แล้วก็มีหลายโหมดนะครับ เนี่ยเนี่ยดูขนาดมันดิ เห็นไหม นะ โอ้ ความแรงคุมง่ายกว่า Night Photo เยอะครับ ความแรงคุมง่ายกว่า Night Photo เห็นไหม เนี่ย เล็กนิดเดียวเองนะ อ่า เดี๋ยวดู นี่ด้านหลังนะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะ เนี่ยดูดูถืออยู่ในมือนี่เบามากเลยนะ เบามากสุดๆเลย เนี่ย แล้วก็งานดีนะครับ โครงสร้างดีอะไรทุกอย่าง ไม่มีง่อนแง่น ไม่มีก้องแก๊งเลย งานดีแน่นหนา เหมือนแบบ เหมือนแบบของพรีเมียมเลยอะ แต่ว่าราคามันไม่ได้แบบว่า แพงแบบจัดอะไรอย่างนั้นนะครับ อ่ะ มาดู นี่นะครับ ไฟดวงเนี้ยที่กำลังใช้อยู่ ทำให้หน้าตาพี่หาวเป็นแบบนี้ ผ่าน ผ่าน skim นิดนึงนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าผ่าน skim นะ เนี่ย ผ่าน skim แค่อันเดียว เพราะว่ามันปรับละเอียดได้มันก็สวยนะ แล้วเดี๋ยวมันมี softbox มีอะไรด้วยนะ อืม อ๋อ น้อง น้องโบ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่หาว inbox ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวโทรคุยกันดีกว่าครับน้องโบ เดี๋ยวต้องละเอียดนิดนึงนะเออเดี๋ยว เดี๋ยวพี่หาวบอกให้ บอกให้ ไลฟ์สอนนะ เออ โอเค ได้เลย เดี๋ยว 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 ขออนุญาต inbox ไปแล้วเดี๋ยวโทรคุยกันดีกว่า ใช้ถ่ายประกาศอยู่ <laughs> ทำไมวันนี้ดูดีมาก นั่นสิ แมนนี่ พี่หาวก็ บอกไม่ถูกเหมือนกัน อืม นะ อ่ะ ทีนี้มาดู มาดูนะ มาดู มาดูนี้ อันนี้คือกล่องที่เขาให้มา Nanlite โอ้โห แบบ พรีเมียมมากเลยนะ แล้วเล็กอ่ะ เล็กอันเนี้ย เล็กเบานะ ใส่ อะไรอ่ะ แบบ ไฟใส่ข้าวเหนียวใส่อะไรเงี้ย อยากใส่อะไรใส่ไปเถอะ เออ ใส่ไปเถอะ ส้มตำอะไรใส่ไปเถอะ แล้วมันดีไง มันแบบให้มาดี งานก็ดี แล้วแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นซิปเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ย อืม เนี่ย อย่างเงี้ย โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ เยี่ยมเลย ราคานะครับ ราคา เฉพาะไฟนะ ฟังดีๆนะ เฉพาะไฟเนี่ย เจ็ดพันเก้า เจ็ดพันเก้า ไฟเนี้ยที่เห็นเนี่ยคือ เจ็ดพันเก้า เจ็ดพันเก้า มีอย่างนี้เลย ครบเซต มาแบบนี้เลย เปลือยๆอย่างเงี้ย มา เจ็ดพันเก้า นะครับ แต่ถ้าน้องๆนะครับ จะ modify ใส่ softbox มันมีขาย แต่ตอนนี้ของยังไม่มานะ มันมีแบบ หกสิบ เซน เก้าสิบ เซน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ตัว หกสิบ เซน ใส่กับตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องผ่านอะแดปเตอร์ แต่ถ้าต้องการผ่าน อ่า ต้องการใช้อะแดปเตอร์แบบ Bowens นะครับ เก้าสิบ เซน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน มันมีตัวนี้มาให้ ซื้อแยก แปดร้อย บาท คือถ้าไม่ซื้อก็ได้ ไม่เป็นไร ก็ไม่ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ แต่วันนี้ แปดร้อย บาท โอเคนะ เมาส์ Bowens แล้วก็มีตรงนี้ทำให้เราไม่ต้องไปเกาะกับไฟ ไฟไม่ต้องรับน้ำหนักมาก เราเกาะตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้ เพราะไฟมันเบาไง มันก็ ไอตัวนี้ก็จะเป็นฐาน softbox แทน อ๋อ เนี่ย work เลย เนอะ ต่อได้ แต่ว่าเสียดาย ไอตัว เก้าสิบ เซน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน อะไรมันยังไม่มาเลย พี่เหาก็เลยไม่ได้นั่น ไฟดวงนี้มีรีโมทขายแยกต่างหากนะครับ ก็เท่ากับว่า เจ็ดพันเก้าร้อย นี้ไม่ได้ไม่ครบนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย ได้แค่นี้ ที่ใช้อยู่ เพิ่มอีก แปดร้อย มีเมาส์ Bowens แล้วก็ ไปซื้อ softbox อะไรก็เพิ่มตังค์ไปนะครับ ก็ตกประมาณอ่ะ แล้วก็มีรีโมท เดี๋ยวรีโมทเดี๋ยวอาทิตย์หน้า เดี๋ยวทางนั้นของยังไม่มา เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวพี่เอาซื้อซื้อใหม่กัน วันนี้อมสีฟ้าๆสวยเลยนะ เฮ้ย พี่เอาก็ชอบเหมือนกันนะ อ่า ก็ work work สุดๆ work สุดๆเนี่ยชอบมากเลยนี่ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้สปอนเซอร์เดี๋ยว เนี่ย นะ มันดีตรงมันเล็ก มันดีตรงมันเล็กแล้วมันก็เบา สุดๆงานดีงานดีมากแบบซื้อมานี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับไม่ผิดหวัง ตัวนี้ถ้าซื้อมานี่แบบคือ อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องดีเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วไฟแรงโคตรจะแรงเลยแรงไม่รู้จะแรงยังไงอ่ะ อ่ะวันนี้มาแบบเย็นสบายส่วนไฟข้างหลังอันนั้นอันนั้น วาย ซี Onion นะครับเป็นพุดดิ้งเล็กๆมันปรับสีได้พี่อ่ะวันนี้พอดีใส่เสื้อสีฟ้าแล้วมันบังเอิญพอดีว่าไปปรับตรงนั้นสีฟ้าพอดีก็เลยได้โทนมาอืมนะ อ่ะตัว Wi-Fi เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับน้องน้องไกด์ตัว Wi-Fi เนี่ยยังไม่มา ของยังไม่มาเดี๋ยวของมาก่อนแล้วก็ได้แต่ว่าพี่หาวอยากได้แบบเป็นรีโมทมากกว่าแบบเอารีโมทมาคุมอ่ะเพราะว่า Wi-Fi มันก็ต้องมานั่งต่อไอตัวเครื่องมันเนาะแล้วก็แต่ว่านั่นมันจะคุมได้ไกลได้เยอะอ่า อ่าอ๋อใช่อ่าแยกขายก็ดีเผื่อบางอย่างยังไม่อยากใช้ อ่าโอเค อ๋อเหรอไม่ค่อยร้อนใช่ไหมเออพอพูดถึงความร้อนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งไอ้ไฟดวงนี้นะครับ มันมีพัดลมสองระบบ คือเปิดกับปิดพัดลมคือเปิดกับปิดพัดลมเองได้ ถ้าเราไม่เปิดพัดลมนะ ไฟเนี่ยจะไม่เต็มกำลังจะได้ประมาณหนึ่งในสามแล้วมันก็ละเอียดเลยนะศูนย์ถึงร้อยเนี่ยแต่ว่าสูงสุดมันแค่หนึ่งในสาม อันเนี้ย ยังไม่เปิดพัดลม หนึ่งในสามนี่เปิดประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองเนี่ยไฟแรงเลยโอเคเลยแต่ถ้าเปิดพัดลมนะครับก็จะมีเสียงพัดลมนะอ่าแต่ไม่ถึงกระดังมากหรอกมีเสียงพัดลม ตัวนั้นเนี่ยจะได้กำลังไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนั้นก็อาจจะแบบเออ outdoor หรือว่าจะอยู่ไกลๆตัวนี้ต่อ outdoor ได้ด้วยนะมีใส่แบตเตอรี่ของ Sony ได้เป็น V-mount มาแล้วก็ ต่อได้ ก็โอเคเท่ากับว่าเนี่ยอันนี้พี่หาวปิดพัดลมเลยไม่ต้องมีเสียงเลยจบ ใช้ไฟเพราะมันไม่ร้อนเออ สวย ปรับไฟดวงนี้นะครับ Boy Photo ตอนนี้นะโอ้ยอันนี้อันนี้นี่ขออภัยขออภัยขออภัย ขออภัย ตอนนี้ปรับไว้ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะครับพี่หาวจำตัวเลขแน่ไม่แน่นอนประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ไม่ใช่ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเต็มกำลัง เป็น เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ที่ไม่เปิดพัดลม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลอง ดูนิดนึงนะครับถ้าเกิดพี่หาวไปปรับนะเดี๋ยวพี่หาวจะไปปรับให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเต็มกำลังแบบ เปิดพัดลมว่าจะเป็นยังไงนะโอเคนะ อ่ะรอดูนะ อันนี้นะ อันนี้เดี๋ยวจะเปิดพัดลมก่อนนะ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเปิดพัดลมนิดนึง มันจะได้เปิดไฟเต็มกำลังได้ อันนี้เปิดพัดลมแล้ว ซึ่งเสียงก็เบามาก แล้วพี่หาวก็ หมุนไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนะ อ่า แล้วหมุนไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลับไปนั่ง ตากไฟ อ่ะ กลับมานั่งตากไฟแล้วนะ เดี๋ยวดูสิ มันจะประมาณไหน เนี่ยครับ โอ้โห อะไรมันจะ เยอะขนาดนั้นน่ะ เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดพัดลม แล้วเสียงพัดลมมันอยู่อย่างนี้นะ นี่ถือว่าเบามาก เบากว่าแอร์พี่หาวเยอะเลย เออ โอโจไหม สเปคแรงเนี่ย ดูดิ ดูหน้าพี่หาวดิ นะ เออ เป็น พรุ่ง ถ้านั่งอย่างนี้ก็เป็น เนื้อแดดเดียวอ่ะ พรุ่งนี้ทำส่งแล้ว เออ โควิด หารายได้เสริม อืม เนี่ย ดูดิ อ่า ใส่ softbox ก็จะนุ่มครับ ใส่ softbox ก็จะนุ่ม แต่พอดี softbox ยังไม่มา เดี๋ยวพี่หาวไอ้นั่นมา ผ่องมากเลย มันไม่ผ่องอ่ะ เดี๋ยวมัน มันแบบ เออ แต่ก็ผ่องนะ ถ้าดูจากมือถือก็จะเป็นแบบแนวแบบโฆษณาสกินแคร์ อะไรนะ ที่พิตตี้ชอบทำอ่ะ น้องๆพิตตี้ทำ ทำไง ทำไม่ถูกอ่ะ อะไรเงี้ย ฮะ ประมาณเนี้ย ไป เดี๋ยวไปตัดน้ำร้อน ไม่ใช่ ไฟมันแรง กลับมาเปลี่ยน fan mode อ๋อ เป็น off นะ แล้วก็ปรับไปที่ อ่า แล้วมันยังทำเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะอันเนี้ย มันทำแบบว่าไฟกระพริบไฟอะไรแบบเป็นเหมือนแสงแฟลชแสงอะไรเงี้ยแต่พี่หาวไม่ทำอ่ะ เดี๋ยวขี้เกียจทำ เดี๋ยวไว้มีรีโมทแล้วเดี๋ยวทำให้ นี่ขี้เกียจปรับปรับแล้วก็ไม่เห็นภาพ มาละ กลับมาสู่โหมดธรรมดาละ <laughs> ดูในทีวีหน้าขาว สารภาพความจริงแล้วล่ะค่ะ เออ ใช่นะ พี่พิเศษครับ ตัวนี้โอเคครับ พี่พิเศษ พิเศษ ตัวนี้โอเค ตัวนี้โอเค อ่า นะ ยินดี เหมือนนั่งริมหน้าต่างกลางวัน โอ้ ถ้าน้องโบตัวแบบเนี้ย พี่หาว่ามองไม่เห็นน้องโบทะลุไปเลยใสไปเลย นะ อ่า โอเคครับ อ่า อ๋อ ถ้าเทียบกับ Night Photo ตัวนี้เกรดดีกว่ามากครับ น้องวรุษบอกเลย ตัวเนี้ยอยู่เรียกว่า ราคาเนี่ยไม่ถึงไม่ถึง Aperture นะ แต่ว่ามัน มันคุ้มมาก คือเทียบกับ Night Photo Night Photo เป็นเกรดธรรมดาเลยแบบว่าเกรด พื้นบ้านเลยอะ ไอ้นี่แบบเกรด high-end เลย แต่ ราคาถูก ถ้าเทียบกับ Aperture Aperture ต่างกันสามเท่า อ่า แต่ตัวเนี้ยมัน มันถูกแล้วก็ดี ดีมาก ไปจับดูเลยแบบเฮ้ย work มากเลย แต่ว่าของของอาจจะหมดเร็วช่วงนี้ครับ เพราะเหลืออยู่แค่ เก้า ตัว พี่หาวไปสอยมาแล้วตัวหนึ่งพี่หาวนั่งดูในเน็ตแล้วพี่หาวกดเลย แล้วก็ค่อยบอก Camera Maker ว่าพี่หาวซื้อ <laughs> เขากลัวเขาให้ กลัวเขาให้ ก็เลยซื้อซื้อมาใช้ จะได้แบบพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นยังไงนะ อ่า ตัวนี้ CRI แม่นมากนะ แสงสวยเนาะ อ่า โอเค อย่างนั้นจบไปนะครับ จบไป เฮ้ย แต่นี้ highly recommend นะ NANLITE นะครับ อันนี้ highly recommend เลย ถ้าคือซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วมันตัวเล็กอ่ะ คือคุณไม่ต้องมีเป็นภาระอะไรมาก เนี่ยดูดูพี่หาวแขวนดิ แขวนแบบแขนบูมอ่ะ สนุกสนุกเลยเนี่ย จึ้งขึ้นมา ตัวมันเล็กมันนี่นั่น นี่เดี๋ยวจะซื้ออีกดวงหนึ่งเดี๋ยวซื้ออีกดวงหนึ่ง work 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 นะ เอาล่ะ นะ ทุกคนเห็นด้วยเนาะ อืม โอเค ฝากแชร์ด้วยนะ อ่ะ ทีนี้ Camera Maker ต้องโบเดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งซื้อนะ เดี๋ยวก่อนนะโบนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวพี่หาวต้องถามก่อนรายละเอียดว่าโบนั่งตรงไหนอะไรยังไง เป็นยังไง จะได้ซื้อมาไม่ผิด เดี๋ยวน้องโบต้องต้องไม่ยุ่งยากมากด้วยเวลาทำงาน ไม่งั้นเดี๋ยวโบเหนื่อยไม่ได้สอนมัวแต่มานั่ง set up แบบพี่หาวตายเลยเออเดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนเฮ้ยทรงผมทำไมเป็นอย่างนี้วะ เออแปลกๆเพิ่งอาบน้ำอ่ะจ้านะครับอ่ามหาลัยใช้อยู่ใช่ไหม NANLITE เออเออพี่หาวก็ไปอยู่ไหนมาแล้วตั้งนานแล้วเนี่ยจัดเลยจัดเลย ดีมากครับอาจารย์อาจารย์ตัวนี้ highly recommend โอ้วันนี้ทั้งอาจารย์เอกน้องโบมาเลยนะ